สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พินกำลังจะออกไปทำบุญที่วัดไทยในกรุงนิวเดลีนะคะ วัดโภคัลนะคะ ในกรุงนิวเดลีค่ะไงพินก็ทำกับข้าวเนาะแล้วก็เตรียมตัวไปเอ่อทำบุญนะคะ แล้วก็ไปเจอแฟนคลับพี่น้องคนไทยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพินจะให้ทุกคนดูบรรยากาศที่วัด แล้วก็ไปดูวิถีชาวพุทธในกรุงนิวเดลีกันค่ะทุกคน Good luck today. ตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะทุกคนน้ำท่วมเลย โอเคท่วมอยู่หลุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ดีขึ้นมานิดนึง สู้
สวัสดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในวัดไทยในกรุงนิวเดลีนะคะทุกคน เมื่อกี้พินเพิ่งเอาน้ำที่เรากรวดน้ำนะคะมารดที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นโพธิ์ค่ะทุกคน ก็จะเป็นบริเวณวัดนะ เงียบสงบค่ะ วัดไทยในกรุงนิวเดลีนะคะ มีน้องแมวด้วย น้องแมว คุณสามีมาทำบุญนะคะ แล้วก็ สอนให้เขา ดูวิธี ตอนนี้ก็พระท่านฉันอยู่นะคะ แล้วก็ ถึงพวกเราก็ทานอาหารด้วยกันค่ะ กับพี่น้องคนไทยนะคะ ที่ชวนพินมาทำบุญก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ มีน้ำพริก ปลาเค็ม ใช่ <laughs> ปลาเค็มผัดกะเพรา <laughs> วัดไทยแบบอบอุ่นมากที่เนี่ย เดี๋ยวพินจะมาอีก
ओ
สองหนุ่มนั่งกินข้าว ไปอยู่ในซุปเปอร์ไวท์สไปโรตีฮัลโหลสวัสดีค่ะทานอะไรคะวันนี้
แกงเขียวหวานน้องฟิวทำมาร่อยร่อย
<laughs> ร่อยแรง
มีก๋วยเตี๋ยวไก่แต่อืดแล้วเพราะว่าเขียวหวานตก
<laughs>
เนี่ยถ้วยสองอร่อยมาก
โอ้ยวันนี้พินทำแกงเขียวหวานมาพี่ๆบอกอร่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยจ้า
ฉันอยู่ฉันเป็นเพื่อนแฟนเพจเขา
โอ้ยขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยพี่น้ำนะคะอยู่กรุงนิวเดลีกี่ปีแล้วเอ่ย
อยู่มาสิบสามปีแล้ว
สิบสามปี ดีใจมากนะคะวันนี้เราได้มาอยู่กับพี่น้องคนไทยได้บุญด้วยใช่ค่ะ
กินบุญกินบุญ
Cheers.
วันนี้วันนี้ค่ะกินไม่ยอมดีกว่า ให้เขากินไปเถอะมีความสุข
ฮัลโหล วิดีโอค่ะวิดีโอ
มาวัดไทยกันนะคะ
สวัสดีนะคะ วันนี้น้องพิวทำบุญที่วัดไทยโพคอนค่ะ นี่หลวงพ่อเจ้าอาวาสค่ะ พระอาจารย์จันดี นำปัจจัยมาถวาย ขนมจีนแกงเขียวหวาน อร่อย อร่อย
หนูก็เจอเขาที่ประเทศไทย ครับ you okay? You enjoy?
อันที่ใส่ชามนั้นน่ะ เอากลับหรือว่าให้น้อง ถ้าให้ถ้าพี่ให้น้องค่ะ
คนคะวันนี้นะคะพินก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่มาทำบุญนะคะที่วัดโพคันนะคะเป็นวัดไทยในกรุงนิวเดลีนะคะก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในกรุงนิวเดลีนะคะมาทำบุญด้วยกันแล้วก็มาพบปะคนไทยมาพูดคุยนะคะเหมือนเราห่างบ้านมาแล้วก็พอมาเจอพี่ๆคนไทยแล้วก็ได้อยู่ใกล้กันอีกครั้งกับพี่คนไทยก็มีความรู้สึ ที่ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พิมก็มีความสุขมากๆแล้วก็อิ่มบุญนะคะยังไงวันนี้นะคะพิมก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ชวนพิมมาแล้วก็น่ารักนะคะ แล้วก็พิมก็ดีใจที่ได้ทำบุญยังไงวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พิมด้วยนะคะยังไงพิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
You like พิมใช่ไหม
I think here, you know, it's there.
ถุงทอง
เราก็ทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านนะคะ ทุกคนก็บรรยากาศฝนตกนะ ชุ่มชื่นไปทั่วเลยค่ะ
We won't collect the dishes, okay? We leave it in the car, we'll take it, collect it.
ท่านเจ้าอาวาสให้มานะคะ ก็เป็นบุญของพวกเรานะคะ วันนี้ได้ไปวัดค่ะ คุณสามีดีใจมาก <laughs>